สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมโอกินาวาที่สวนนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นไม้ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับโอกินาวา ตอนนี้แตกใบหลอดที่สี่กลาง กลางคลี่ใบหลอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ กำลังจะมีหลอดใหม่ออกมาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตอนแรกเลยนะครับก็มีใบนี้เป็นใบแรกนะครับ เป็นด่างน้อยนะครับ การที่มันด่างน้อยนะครับมันก็จะมีข้อดีตรงที่มันจะโตเร็วเพราะว่ามันมีส่วนที่เขียวในการสร้างอาหารมากนะครับ ต่อไปนะครับใบที่สองก็จะเป็นใบนี้นะครับที่ออกมาเป็นใบที่สองนะครับเห็นนะครับ เห็นครับ ส่วนใบที่สาม <coughs> ใบที่สามอันนี้สวยมากนะครับก็คือมีเขียวมีเทา แล้วก็มี ออกขาวนิดนึงนะครับก็ ใบค่อนข้างสวยมีสีหลากหลายแล้วก็ ความสมดุลของใบทั้งสองด้านก็สมดุลสวยงามนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นใบที่เพิ่งจะ คลี่หลอดออกสมบูรณ์มาได้สองวันนะครับแล้วก็ดูลักษณะของต้นนะครับ ตอนนี้ นี่ครับต้นก็อวบมากและที่สำคัญคือ อมีตาหน่อนะครับเตรียมที่จะ ออกหน่อใหม่แล้วนะครับต้น ความสูงประมาณ ยี่สิบเซนนะครับใส่ปลูกในกระถางพลาสติก สิบสอง นิ้วนะครับนี่ครับ ก็เต็มกระถางแล้ว คาดว่าประมาณเดือนหน้านะครับก็จะได้เห็นหน่อของ โอกินาวาต้นนี้นะครับแต่ว่ากว่าจะถึงเดือนหน้าก็น่าจะมีเพิ่มมาอีกสักสองใบนะครับก็รออัปเดต ติดตามรับชมด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆมีอีกต้นหนึ่งคือต้นนี้นะครับเป็นโอกินาวาซึ่งมาจากแม่เดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นเขียวแต่ว่าถึงมันจะเขียวนะครับแต่ถ้าเราสังเกตตรงโคนนะครับจะเห็นว่าอ่ามันมีที่ด่าง มาก็คือต้นนี้ด่างแน่นอนแต่โชคดีก็คือใบนี้มันเขียวมันก็จะ เจริญเติบโตเร็วนะครับเดี๋ยวมันก็น่าจะให้หน่อได้เร็วๆนี้แล้วก็ใบหลอดก็ มาแล้วนะครับเดี๋ยวก็อาทิตย์หน้านะครับน่าจะคลี่เห็นใบหลอด เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งว่าต้นนี้นะครับจะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเวลาที่เราอัปเดตใครที่สนใจนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้ แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ